สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งในช่องคืนหนึ่งมีผี เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นประสบการณ์ที่ถูกส่งมาจากคุณป้อง ซึ่งได้พบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดสุดหลอนที่ทำให้เขาจดจำไปตลอดชีวิต ในวันที่เขาคิดว่าเป็นเพียงวันธรรมดา วันหนึ่งที่แค่ออกตระเวนหาบ้านเช่า แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าการหาบ้านในครั้งนั้น จะนำพาเขาไปพบกับผู้ให้เช่าที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เตรียมผ้าห่มของคุณให้พร้อม แล้วไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ บทที่ 1 วันแห่งความวุ่นวาย ป้องใช้เวลาทั้งวันวนเวียนอยู่บนมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยต่างๆของเมือง ที่แดดร้อนระอุจนแทบจะแผดเผาผิวหนัง เขารู้สึกหงุดหงิดและเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมา เหงื่อไคลไหลย้อยปะปนกับฝุ่นควันบนท้องถนน จนเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ วันนี้เป็นวันที่เขาต้องหาบ้านเช่าให้ได้สถานเดียว เพราะสัญญาเช่าที่เก่ากำลังจะหมดลงในวันพรุ่งนี้ และเจ้าของหอก็ไม่มีทีท่าว่าจะผ่อนปรนให้แม้แต่วันเดียว ให้ตายสิ ทำไมมันหายากหาเย็นขนาดนี้วะ ป้องสบถกับตัวเองเบาๆ พลางปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตา เขาตระเวนหามาตั้งแต่ 8 โมงเช้า จนตะวันคล้อยบ่ายแก่ๆ โทรศัพท์ในมือของเขาเต็มไปด้วยเบอร์โทรของบ้านเช่าที่โทรไปแล้วนับสิบนับร้อยสาย แต่คำตอบที่ได้ก็เหมือนเหมือนกันจนน่าท้อใจ มีคนเช่าแล้วครับ ห้องเต็มค่ะ หรือบางทีก็เป็นเสียงผู้ชายดุๆตอบกลับมาว่า ดูป้ายด้วยว่าเอาลงเมื่อไหร่ ก่อนจะตัดสายไปอย่างไร้เยื่อใย เขาขี่รถผ่านบ้านแล้วบ้านเล่า บางหลังดูดี แต่ราคาก็สูงเกินกว่าที่มนุษย์เงินเดือนอย่างเขาจะเอื้อมถึง บางหลังราคาพอไหว แต่สภาพกลับดูไม่ต่างจากรังหนูที่ถูกทิ้งร้าง แสงแดดที่เคยเจิดจ้าเริ่มอ่อนแรงลง กลายเป็นสีส้มอมแดง ฉาบไปทั่วท้องฟ้า เป็นสัญญาณเตือนว่าวันอันแสนวุ่นวายของเขากำลังจะสิ้นสุดลง พร้อมกับความล้มเหลว ความกดดันและความเหนื่อยล้าเริ่มเกาะกุมหัวใจของป้องจนหนักอึ้ง เขานึกถึงภาพตัวเองต้องนอนข้างถนนในคืนพรุ่งนี้ แล้วก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ในขณะที่ความหวังเริ่มริบหรี่ลงทุกขณะ เขาก็ตัดสินใจขี่รถเข้าไปในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งดูเงียบสงบกว่าซอยอื่นๆที่ผ่านมา สองข้างทางเป็นบ้านเดี่ยวเก่าๆที่ปลูกติดกันเป็นแถว บรรยากาศเริ่มดูวังเวงขึ้น เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว เหลือเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่ส่องสว่างเป็นหย่อมๆ ป้องชะลอความเร็วลง กวาดสายตามองไปรอบๆ อย่างมีความหวังอีกครั้ง ขอให้เจอเถอะน่าขอแค่หลังเดียว เขาพึมพำกับตัวเอง และแล้วในความมืดสลัวที่เริ่มโรยตัวเข้ามาปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง สายตาของเขาก็พลันไปสะดุดเข้ากับป้ายไม้เก่าๆ ที่แขวนอยู่บนรั้วเหล็กดัดของบ้านหลังหนึ่ง ตัวอักษรสีแดงบนป้ายเขียนว่า บ้านว่างให้เช่า พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ที่สีเริ่มซีดจางจนแทบจะมองไม่เห็น หัวใจของป้องเต้นระรัวขึ้นมาด้วยความดีใจระคนกับความประหลาดใจ มันเป็นบ้านไม้สองชั้น ทรงเก่าที่ดูทรุดโทรมไปตามกาลเวลา สีที่เคยทาไว้หลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆ บริเวณสวนหน้าบ้านก็เต็มไปด้วยหญ้าและวัชพืช แต่ในเวลานี้สำหรับป้องแล้วมันดูไม่ต่างจากวิมานหลังน้อยๆ ที่จะช่วยให้เขารอดพ้นจากวิกฤตไปได้ บทที่2การเชื้อเชิญอันเงียบงัน ป้องจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ริมรั้ว เขารู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ที่ประตูรั้วเหล็กดัดนั้นไม่ได้ล็อก มีเพียงโซ่เส้นใหญ่ที่คล้องเอาไว้หลวมๆ เหมือนเจ้าของเพิ่งจะออกไปไม่นาน และตั้งใจจะกลับเข้ามาในเร็วๆนี้ เขาลองผลักประตูเบาๆ มันก็เปิดออกอย่างง่ายดาย พร้อมกับเสียงที่บาดหูในความเงียบสงัดของยามค่ำคืน เขาก้าวเท้าเข้าไปในบริเวณบ้านอย่างลังเล บรรยากาศรอบตัวมันช่างเงียบเชียบ และวังเวงอย่างน่าประหลาด ไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่า หรือเสียงทีวีจากบ้านข้างๆ มีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านใบไม้แห้งๆ ที่กองสุมอยู่ตามพื้นดิน ความรู้สึกเย็นเยียบแล่นว่าไปทั่วแผ่นหลังของเขา แต่ความจำเป็นก็บีบบังคับให้เขาต้องเดินหน้าต่อไป ขณะที่ป้องกำลังจะยกโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อลองโทรตามเบอร์บนป้ายนั่นเอง หางตาของเขาก็เหลือไปเห็นเงา ตะคุ่มหนึ่ง ยืนอยู่ในตัวบ้านที่มืดสลัว แสงไฟจากถนนที่ส่องรอดเข้ามาทำให้พอมองเห็นได้ว่าเป็นร่างของหญิงชราหลังค่อมคนหนึ่ง ยืนนิ่งๆ อยู่หลังประตูมุ้งลวด ป้องใจหายวาบด้วยความตกใจ แต่เมื่อเห็นว่าเป็นเพียงคุณยายแก่ๆ เขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย สวัสดีครับคุณยาย พอดีผมเห็นป้ายหน้าบ้านว่าให้เช่า ไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้มีคนเช่าไปหรือยังครับ ป้องตะโกนถามเข้าไปด้วยความนอบน้อม แต่แทนที่จะได้รับคำตอบ หญิงชราคนนั้นกลับทำในสิ่งที่ทำให้ป้องรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ท่านค่อยๆ ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วกวักมือเรียกเขาช้าๆ ช้ามากๆ เป็นกิริยาที่ดูเชื่องช้าและไร้เรี่ยวแรงอย่างน่าประหลาด ใบหน้าของท่านอยู่ในเงามืดจนมองไม่เห็นรายละเอียด แต่ป้องสัมผัสได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่กำลังจ้องมองมาที่เขาไม่วางตา ความเงียบที่โรยตัวอยู่รอบๆทำให้ทุกอย่างดูน่าอึดอัดไปหมด ป้องยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ความคิดในหัวตีกันวุ่นวาย ส่วนหนึ่งบอกให้เขารีบเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ แต่ส่วนหนึ่งก็ยังคงนึกถึงสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ อาจจะแค่หูตึงละมั้ง เขาพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง แล้วร่างของคุณยายคนนั้นก็ค่อยๆหันหลังกลับ และเดินนำเข้าไปในความมืดของตัวบ้าน ป้องมองตามแผ่นหลังที่ค่อมนั้นไปอย่างชั่งใจ ในที่สุดความต้องการที่พักก็เอาชนะความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เขาตัดสินใจเดินตามเข้าไปในบ้านหลังนั้นอย่างกล้ากล้ากลัว โดยหวังว่านี่จะเป็นจุดสิ้นสุดของการค้นหาที่ยาวนานมาทั้งวัน บทที่ 3 เยี่ยมชมบ้านกับผู้ไร้วาจา ทันทีที่ป้องก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นเหม็นหืน คล้ายของเก่าเก็บ ก็ปะทะเข้ากับจมูกของเขาทันที อากาศภายในบ้านเย็นยะเยือกกว่าข้างนอกยังเห็นได้ชัด จนน่าประหลาดใจ ทั้งที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศแม้แต่ตัวเดียว ภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงสลัวๆจากภายนอกที่ส่องเข้ามา พอให้เห็นเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว จนดูเหมือนร่างของคนนั่งอยู่เต็มไปหมด คุณยายคนนั้นเดินนำหน้าเขาไปอย่างเงียบเชียบ ฝีเท้าของท่านเบาหวิว ราวกับไม่ได้เหยียบลงบนพื้นไม้เก่าๆ ที่ควรจะส่งเสียงดัง ทุกย่างก้าว ป้องพยายามจะชวนคุย เพื่อทำลายความเงียบที่น่าอึดอัดนี้ บ้านหลังนี้ ค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่เหรอครับคุณยาย เขาถามขึ้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงความเงียบ คุณยายยังคงเดินต่อไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับมามอง หรือตอบคำถามของเขาสักคำเดียว ท่านเดินนำเขาไปดูตามห้องต่างๆ เริ่มจากห้องรับแขกชั้นล่าง ต่อไปยังห้องครัวที่ด้านหลัง ซึ่งมีทุกอย่างครบครัน แต่กลับถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนาเตอะ ป้องสังเกตเห็นปฏิทินที่แขวนอยู่บนฝาผนัง มันหยุดอยู่ที่เดือนที่แล้ว เขารู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก บางทีเจ้าของอาจจะแค่ยังไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่ จากนั้นคุณยายก็เดินนำเขาขึ้นบันไดไม้ไปยังชั้นสอง เสียงบันไดลั่นตามน้ำหนักตัวของป้อง แต่สำหรับคุณยายแล้ว มันกลับเงียบสนิท ป้องรู้สึกเย็นสันหลังวาบขึ้นมาอีกครั้ง เขาพยายามสลัดความคิดบ้าๆออกไปจากหัว แล้วเดินตามขึ้นไปดูต่อ ชั้นบนมีห้องนอนอยู่สองห้อง คุณยายเปิดประตูห้องแรกให้เขาดู มันเป็นห้องนอนโล่งๆ ที่มีเพียงตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ตั้งอยู่หนึ่งใบ ท่านยืนรอที่หน้าประตูอย่างสงบนิ่ง ป้องเดินเข้าไปสำรวจรอบๆ แล้วก็ออกมา จากนั้นท่านก็เดินนำไปยังห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่สุดทางเดิน เมื่อเปิดประตูเข้าไป ป้องก็ต้องผงะเล็กน้อย เพราะห้องนี้มีเตียงนอนไม้สักหลังใหญ่วางอยู่กลางห้อง บนเตียงมีหมอนและผ้าห่มพับไว้อย่างเรียบร้อย แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ คือกลิ่นอับที่เคยได้กลิ่นจางๆ ตอนเข้ามาในบ้านครั้งแรกนั้น มันรุนแรงขึ้นมากในห้องนี้ มันเป็นกลิ่นที่เขาไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน คล้ายกลิ่นสาบ แต่ก็ไม่ใช่เสียทีเดียว ป้องหันไปมองหน้าคุณยาย พยายามจะเพ่งมองในความมืด แต่ก็ยังเห็นไม่ชัดอยู่ดี เขารวบรวมความกล้าถามอีกครั้ง คุณยายครับ สรุปว่าค่าเช่าเท่าไหร่ครับ ผมสนใจมากเลยครับ ต้องการย้ายเข้าพรุ่งนี้เลย คราวนี้คุณยายหยุดเดินแล้วหันกลับมาเผชิญหน้ากับเขา ท่านไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่กลับค่อยๆ พยักหน้าขึ้นลงช้าๆ เป็นการตอบรับที่ไร้เสียง แต่แววตาในความมืดนั้น กลับทำให้ป้องรู้สึกเสียวว่าไปถึงขั้วหัวใจ ก่อนที่ร่างของท่านจะค่อยๆเดินเลี่ยงเขาไป แล้วหายลับเข้าไปในความมืดของห้องห้องหนึ่งที่อยู่ท้ายสุดของทางเดิน ป้องยืนงงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจว่าคงจะตกลงเรื่องราคากันอีกทีในวันพรุ่งนี้ เขาดีใจจนเนื้อเต้นที่จะได้บ้านเสียที จึงรีบเดินลงมาข้างล่างแล้วออกจากบ้านไป โดยไม่ทันได้สังเกตเห็นเลยว่า ร่างของคุณยายที่เขาเห็นนั้น ไม่มีเงาทอดลงบนพื้นเลยแม้แต่น้อย บทที่ 4 ความจริงที่น่าสะพรึง เช้าวันรุ่งขึ้น ป้องตื่นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นและโล่งใจ เขารีบจัดการธุระส่วนตัวและเก็บข้าวของที่จำเป็น เพื่อเตรียมย้ายเข้าบ้านใหม่ทันที ในที่สุด ฝันร้ายของการหาบ้านก็จบสิ้นลงเสียที เขากดโทรศัพท์โทรไปยังเบอร์ที่จดมาจากป้ายหน้าบ้านด้วยความอารมณ์ดี รอสายอยู่ไม่นานนัก ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งรับสาย ปลายสายเป็นเสียงของหญิงวัยกลางคน ดูมีอายุแต่ยังคงความสุภาพ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมโทรมาจากที่เห็นป้ายให้เช่าบ้านในซอยนะครับ พอดีเมื่อวานตอนค่ำๆผมได้เข้าไปดูบ้าน แล้วได้คุยกับคุณยายท่านหนึ่งที่อยู่ในบ้านแล้ว ท่านพยักหน้าตกลงแล้ว ผมเลยอยากจะโทรมาสอบถามเรื่องค่าเช่า และทำสัญญาครับ ว่าจะขอย้ายเข้าวันนี้เลยได้ไหมครับ ป้องพูดไปตามที่เข้าใจ เสียงจากปลายสายเงียบไปชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะถามกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและสับสน คุณว่าอะไรนะคะ คุณเข้าไปในบ้านเมื่อวานตอนค่ำแล้วเจอใครนะคะ เจอคุณยายนะครับ คุณยายน่าจะเป็นคุณแม่ของคุณใช่ไหมครับ ท่านเป็นคนกวักมือเรียกผมเข้าไป แล้วก็พาผมเดินดูรอบบ้านเลยครับ ป้องตอบอย่างซื่อๆ ความเงียบที่น่าอึดอัดเข้าครอบงำการสนทนาอีกครั้ง ป้องได้ยินเสียงเหมือนคนสูดหายใจเข้าลึกๆจากปลายสาย ก่อนที่คำตอบที่เขาได้รับจะทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบจนแทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็ง เป็นไปไม่ได้ เสียงของผู้หญิงคนนั้นสั่นเครือ คุณต้องตาฝาดไปแน่ๆ เพราะว่าคุณแม่ของดิฉันท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ท่านเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นเมื่อเดือนที่แล้ว สิ้นเสียงนั้น โลกทั้งใบของป้องก็พลันหยุดหมุน ภาพของคุณยายหลังค่อมที่ยืนนิ่งอยู่ในความมืด ภาพการกวักมือเรียกอย่างเชื่องช้า ฝีเท้าที่เบาหวิวจนไม่ได้ยินเสียง การพยักหน้ารับที่ไร้ซึ่งคำพูด และกลิ่นอับประหลาดในห้องนอนห้องนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างประดังประเดเข้ามาในหัวของเขาจนแทบระเบิด ภาพที่เขาคิดว่าปกติในตอนนั้น บัดนี้มันได้กลายเป็นภาพสยองขวัญที่ชัดเจนที่สุดในชีวิต เขานึกย้อนไปถึงปฏิทินที่หยุดอยู่ที่เดือนก่อน โซ่ที่คล้องไว้แต่ไม่ได้ล็อก ทุกอย่างมันสมเหตุสมผลไปหมด คุณยายไม่ได้เพิ่งออกไปไหนเลย แต่ท่านไม่เคยได้ออกไปจากที่นั่นเลยต่างหาก หญิงชราที่กวักมือเรียกเข้าบ้าน และพาเขาเดินชมบ้านทุกซอกทุกมุมเมื่อคืนนี้ ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านคนเก่า ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่ที่ตนผูกพัน ป้องวางสายโทรศัพท์ทันที มือของเขาสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ เหงื่อกาแตกพลักไปทั่วทั้งตัว ความคิดที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น สลายไปในพริบตา เหลือทิ้งไว้เพียงความหวาดผวาที่เกาะกินเข้าไปถึงส่วนลึกที่สุดของหัวใจ เขารู้ได้ในทันทีว่า เขาจะไม่เฉียดเข้าไปใกล้ซอยนั้นอีกเลยตลอดชีวิตครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณป้องที่ส่งเข้ามา เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับค่ำคืนนี้ บางครั้งในเวลาที่เรากำลังสิ้นหวัง หรือต้องการอะไรมากๆ เราอาจจะมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่างไป ความรีบร้อนอาจจะบดบังสายตาของเรา จนมองไม่เห็นว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้น คือ โอกาสหรือหายนะกันแน่ การเช่าบ้านก็เช่นกันครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปอยู่ ณที่แห่งนั้น ใครเคยอาศัยอยู่มาก่อน และพวกเขาทั้งหมดได้ย้ายออกไปแล้วจริง ๆ หรือยังสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ